อย่าเรียกว่าปัญหาเลยเรียกสิ่งที่ต้องเจอดีกว่า กับไออาการไฟเครื่องโชว์จุดระเบิดไม่สมบูรณ์นะครับ อย่างรถคันนี้ลูกค้าเป็น Mazda สองเบนซินมีอาการไฟเครื่องโชว์นะครับ แล้วก็ไฟเครื่องที่มันโชว์เนี่ยมันขึ้นโค้ดจุดระเบิดไม่สมบูรณ์หรือโค้ด misfire จริงๆเนี่ยอาการเนี้ยมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในรถ Skyactiv เบนซินเพราะว่ามันเป็นหัวฉีด direct นะที่เราเจอบ่อยมาก ซึ่งมันจะมีให้เห็นเนี่ยโดยที่เลขไมล์มันประมาณ แปดหมื่น กิโลเมตร อาการก็คือบางทีขับขับอยู่เครื่องสะดุดสะดุดปุ๊บมีไฟเครื่องโชว์กระพริบไฟ traction ขึ้นนะครับรถมีอาการสะดุดสั่นนะครับพอสั่นปุ๊บเหยียบคันเร่งเร่งไม่ไปนะครับรถมันจะเข้า safe mode มันจะเร่งแล้วตึ๊ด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 แต่แล้วเนี่ยลูกค้าบางคนก็คือจอดจอดดับสตาร์ทใหม่นะครับ ขับได้แต่ไฟเครื่องยังโชว์อยู่ ถ้าใครมีอาการประมาณนี้นะครับก็แน่นอนน่าจะเป็นลักษณะนี้เลยก็คือมันจุดระเบิดไม่สมบูรณ์ ทีนี้เวลารถมาถึงผมนะครับก็ต้องมาเช็คก่อนอันดับแรกเนี่ยเราต้องเช็คโค้ดก่อนนะมันโชว์อะไรบ้าง อย่างคันนี้มันมีโค้ดโชว์เกี่ยวกับตัวการจุดระเบิดไม่สมบูรณ์นะครับค่อนข้างเยอะ ซึ่งในรถเนี่ยไอการจุดระเบิดไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้ามีข้อมูลนะครับมีเครื่องมือเข้าไปดูในกล่อง อี ซี ยู เนี่ยมันสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าสูบไหนมันจุดระเบิดไม่สมบูรณ์กี่ครั้งนะครับ อย่างรถคันนี้สูบหนึ่งนะครับจุดระเบิดไม่สมบูรณ์นะครับสิบสองครั้งสูบสอง แปดสิบเจ็ดครั้ง สูบสาม สิบเอ็ดครั้งนะครับแล้วก็สูบสี่ร้อยห้าสิบสามคันนี้ปัญหาหลักๆเนี่ยมันจะอยู่ที่สูบสี่สูบสี่เนี่ยมันจุดระเบิดไม่ได้นะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามครั้ง ทีนี้พอช่างมาเช็คนะครับขั้นตอนมาตรฐานของเราเนี่ยเราคือเราต้องหนึ่งเช็คหัวเทียนสองเช็คกำลังอัดนะครับสามเช็คคอยจุดระเบิดเบื้องต้นก่อนนะว่าลักษณะเนี่ยมันมีผิดแปลกอะไรไหมอย่างคันนี้รื้อออกมาก็หัวเทียนดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็สูบสี่ที่มันมีปัญหาจุดระเบิดไม่สมบูรณ์หนึ่งร้อยห้าสิบสามครั้งเนี่ยกำลังอัดนะครับสูบนั้นเนี่ยน้อยกว่าเพื่อนเลยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบด้วย ซึ่งเวลาช่างที่ร้านนะครับเช็คกำลังอัดเนี่ยเขาก็จะมีกระดาษนะครับคอย record ว่าสูบไหนได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะครับเพื่อเป็นการเช็ค condition ของเครื่องว่าเครื่องไหนนะครับสูบไหนมีอาการวาล์วรั่วกำลังอัดรั่วนะครับทำให้จุดระเบิดไม่สมบูรณ์
ขึ้น misfire ครับ
วิ่งกี่กิโลแล้วคันนี้
แปดหมื่นห้าครับ
เจอบ่อยไหมอาการแบบเนี้ย
ก็
รถเบนซิน
มีเกือบทุกวันครับ วันนี้ก็มีเข้ามาทำสี่คันล้างวาล์วไอดีแล้วก็โอเวอร์หัวฉีด
วันนี้ทำแล้วสี่คัน
มีแล้วครับสี่คัน
จะ
ก็ประมาณอายุก็แสนโลแสนกว่าสองแสนประมาณนี้ครับ อยู่ที่คันไหนจะถึงเร็วครับ ก็อันดับแรกก็จะเช็คหัวเทียนครับ เช็คคอยจุดระเบิด แล้วก็เช็คกำลังอัดให้ลูกค้า แล้วก็หมายเหตุให้ลูกค้าดูว่าเป็นอะไรครับ สาเหตุอะไรเกิดจากอะไร
ก็คือเราจะเช็คให้เขาละเอียดเลยว่ากำลังอัดเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็รื้อวาล์วดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ที่เจอปัญหาแบบเนี้ยวาล์วสกปรกไหม
สกปรกครับ ก็คือเขม่าวาล์วดีครับ มันจะตันทำให้ไม่มีอากาศเข้าได้เนี่ยครับ ก็เลยทำให้ misfire ขึ้น misfire แล้วก็ไฟเครื่องยนต์โชว์
เวลาทำรถ